พี่อันนี้ชิมดู ลูกค้าเอาผงอะไรดีคะ ค่ะอันนี้พริกรวมไหมคะ ค่ะ ของอะไรดีคะ
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ตลาดคุณนายนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดู ของอร่อยอีกแล้วนะครับ ของทอดกรอบๆนะ แล้วก็ผมชอบมากร้านนี้ ร้านนี้มีแต่มันนะ ใหญ่ยาว เอามันไหมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้โอ้ขายดีมากนะครับ นี่นะ
ไม่พะวงอันนี้ว่าจะไปส่งเขาหนูจะลืมอีก เที่ยวสั่งนานแล้วไง
นี่แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะก็จะเป็นตัว เฟรนช์ฟรายนะครับ หรือว่า ศัพท์ภาษาไทยเรียกมันเขย่า
ค่ะ
<laughs> นะ แล้วก็ที่พิเศษนะ ตรงนี้ของทางร้านเนี่ยนะครับ ราคา 20 บาท นะครับ 20 บาทก็คือเป็นยังไงเอ่ยอันนี้
20 บาทจะ ใส่ถุงกระดาษค่ะพี่ค่ะก็จะมี20
ใส่ถุงกระดาษนะครับ
30 40แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยค่ะแต่ถ้าจะเป็นราดชีก็จะมี35
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
45 55เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ค่ะผสมกันนะคะ ค่ะ
บาร์บีคิวกับปาปริก้าอย่างละถุง นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของตัวผงเขย่านะ ก็จะมีนี่เลยครับ จะเป็น เป็นข้าวโพดนะครับ เป็นบาร์บีคิว ปาปริก้า milk cheese นะครับ วิงแซบนะ สาหร่ายนะ พิซซ่านะครับ อันนี้ hot spicy นะครับ sour cream หมาล่านะครับ ไข่เค็ม ต้มยำ นะมีรสลาบด้วย <laughs> นี่นะสำหรับใครที่ชอบนะมีรสลาบนะครับ spicy seafood นะปลาหมึกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น chili cheese นะครับนี่เลยนะแล้วก็ส่วนราคาก็คือ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกระดาษนะครับก็ถุงกระดาษเนี่ย20 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นถ้วยนะก็จะเป็น35 45 55นะครับ ราคาตามนี้ถ้าเพิ่มขอชีสเพิ่ม15 บาท
ค่ะ
นะครับราคาตามนี้เลย
ค่ะ
นะครับ
ผงอะไรคะพี่
ผงข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพด เท่าไหร่ดีคะ
สั่งได้เลยนะครับ
ค่ะได้
ผงอันนี้เป็นผงข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
เอาข้าวโพด คะ เอาต้มยำกับ ข้าวโพดคนละ เอาข้าวโพดหนึ่งต้มยำหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะพี่ อันนี้แบงค์พันเนาะ ข้าวโพดหนึ่งต้มยำหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รวมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เขย่าผงไหมคะพี่ วิงแซ่บนะโอเค ไม่เอาโอเค ไม่ใส่เลยใส่เกลือไหมคะ จ้า ลูกค้าเอาผงอะไรดีคะ ค่ะ นี่ค่ะ เขามีบัตรคิวค่ะ ของอะไรดีคะ เขาให้ไปขยับเหรอ
นี่นะอันนี้เป็นการผสมแป้งนะครับ อันนี้หลายคนถาม ก็คือเป็นแป้งกรอบนะตามนี้นะครับ จำจองเอาไว้ <laughs> ยี่ห้อพูดไม่ได้นะครับนะ
ดูเอง
ดูเอาเองนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามผมมานะครับก็อันนี้ก็ประมาณนี้ซองประมาณนี้นะครับ มีขายในห้างชั้นนำ ทั่วประเทศนะครับ
โอ้เยอะ
นี่อันนี้ในกระทะนี่ก็เต็มกระทะเลยอันนี้พ่อค้าใช้วันประมาณเท่าไหร่มัน
วันละ80 กิโล
80 กิโลนะครับ
มันสด
มันสดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
อ๋ออันนี้คือเป็นลูกสดๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นแบบนี้
ลูก ใช่
นะครับมาคลุกเคล้ากับแป้งนะครับแล้วก็ นำมาทอดนะครับ ก็คือได้ รสชาติของมันฝรั่งแท้ๆนะครับ
แท้เลย
เนี่ยเดี๋ยว ลงไปในกระทะให้เห็นนะ นี่คือกรรมวิธีการทอดนะครับ นี่นะแล้วก็ สำหรับของทางร้านนะครับผมชอบสโลแกนมาก นะเดี๋ยวให้พ่อค้าพูดดีกว่านะครับอันนี้สโลแกนของที่ร้านคือ
สดใหม่ใหญ่ยาวครับ
สดใหม่ใหญ่ยาว
ใช่
นะครับไม่แพ้ใคร
ไม่แพ้ครับ
<laughs> นะมันฝรั่งทอดนะ
ครับผม
<laughs> มานะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ
ชิ้นใหญ่ๆชิ้นยาวๆครับ
ชิ้นใหญ่ๆยาวๆนี่ ไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมลงกระทะเลยนะพาทุกท่านลงกระทะอย่างนี้เลย นี่นะครับแบบ ชิ้นใหญ่ๆยาวๆนะนี่นะครับ เต็มคำบอกเลย
ครับ
พี่เอาผงอะไรคะ
<laughs> นี่นะเขาทอดเนี่ยนะครับเป็นมันฝรั่งสดๆเลยวันละ80 กิโลนะครับ
มันมีอีกที่หนึ่งด้วยนะพี่
มีอีกที่หนึ่งด้วย
อยู่ตลาดคนเดินหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ
อ๋อนั่นเดอะมอลล์ท่าพระก็มี
ใช่
ก็เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่ง
ของน้องครับ
อ๋อของน้องนะครับ
ไม่ใช่ของผม คือสอนให้น้องไปขายเอง
อ๋อเป็นสูตรเดียวกัน
ใช่
นะครับก็มีอีกที่หนึ่ง
แวะได้ เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยรสชาติเดียวกัน confirm เลยนะครับ
ออกจากที่เดียวกันเลย
มาจาก
ที่นี่
ที่เดียวกัน
จากผมนี่เลย
<laughs> อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมสอบถามพ่อค้าไปเอามันฝรั่งมาจากไหน
สั่งตรงจากสวนครับ
สั่งตรงจากสวนมาเลยนะครับ นี่นะ
ถ้าเราจะได้ราคาส่ง
เราก็จะได้ราคาที่พอขายได้นะครับ
เพราะมันช่วงนี้แพงมาก
มันช่วงนี้แพงนะครับ
ที่มันสั้นนี้มันหักครึ่งนะพี่
อ๋อที่มันสั้นนี่คือโดนหักครึ่งมา
ยาวเกิน
<laughs> นี่นะอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยาวเต็มลูกนะครับ
ลูกยาวแค่ไหนก็ยาว
ก็ยาวเท่านั้นเลยนะครับ
ลมมาอย่างนี้ค่อยชั่วว่ะ ใช่
นี่นะครับ
มันทุกที่ทั้งหน้าร้านทั้งหลังร้านเลย
อันนี้ร้านนี้มีแต่มันทุกที่ confirm
มันทั้งร้านเลย
จะหน้าร้านก็มันหลังร้านก็มัน ระเบียงมันไหม ไม่มี
มัน
<laughs> ยอกยอกยอกนะ
มันนะพี่
เอาเลยครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ เนื้อเหล็ก
ถังเขย่าไหมจ้าพี่ร้อนๆเลยจ้า
มันเขย่าไหมจ้าร้อนๆเลยจ้าร้านนี้มีแต่มันนะจ๊ะ
ด้านนี้กันเลยจ้าพี่ สดใหม่ใหญ่ยาวเลยจ้า
อยากมันมาทางนี้นะจ๊ะ
มันจ้าพี่ ถุงใหญ่ๆใส่นิดเดียวจ้า
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่น
ยอกยอก
ร้อนอยู่นะ ร้อนอยู่นะ
ยังไหมเอ่ย
กลิ่นคล้ายๆกุ้งครับ บอกเหมือนกุ้งนะ
มัน
คนชอบกิน
อะไรอ่ะ เอาแค่นี้นะพอแล้ว
นี่นะครับแล้วก็อันนี้ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมนะ นี่อันนี้ผมเอามาจะเป็นผงชีสนะครับ จริงๆผสมได้นะหลายอย่างนะครับก็ลองบอกทางร้านได้นะครับ นี่นะ อร่อยอ่ะ มันฝรั่งแท้ๆ ถึงรสชาติมัน ต้องมาที่นี่เลยมัน เขย่า ร้าน G&G นะครับ กรอบนอกนุ่มใน
ไหนย่างไหมคะ
มันจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขาทำต่อนู่นเขากำลังเอาขึ้นแล้วนะครับไปนะครับ
เอออย่าให้เขาปานะลูก โอเคเดี๋ยวแม่ขายของก่อนนะเดี๋ยวแม่โทรกลับ ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บ
นี่นะข้างหน้าเขย่าไม่หยุดนะข้างหลังนี่มา จะเปิดใหม่อีกแล้วนะครับ
ชีสกับข้าวโพด
อันนี้สั่งหมด
หรือว่าเอาข้าวโพดอย่างเดียว ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวโพด กี่ชุดคะ สอง
ไหนย่างไม้ละ10 บาทร้อนๆเลยค่ะ
เรารับมาแล้วเราก็ทำเป็น
ค่ะ
นี่นะขายดีนะเขย่าไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ผงอะไรคะ เขย่าไหม ส่วนมากลูกค้าจะแยกค่ะเพราะว่าถ้ากลับบ้านมันจะเลอะอะค่ะ
ถ้ามอไซค์มาเลอะ ถ้ารถใหญ่มา
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะปักหลัก Channel เราก็จะไปหาของอร่อยๆนะทุกที่ทุกสารทิศนะทั่วไทยนะครับมาให้ท่านได้ตามไปชมไปชิมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ค้าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ไปดูช่องนู้นนะลืมเปิดแก๊ส